แน่ รู้นะว่าดูแลชอบใจ ชอบใจแล้วก็ติดตาม กดกระดิ่ง และทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะ โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่นะครับ The GOT TH นะครับทุกคน ตอนนี้วันนี้อยู่กับเซิร์ฟนกแก้วซีนะครับทุกคน เป็นแบบค่อนข้างสวยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ เกิดมาก็อยู่ตรงนี้นะ ใครแบบ bug ก็กดแก้ bug ได้ แล้วก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเดินลงมานะครับ ก็จะมีไอเทมฟรีนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรนี้มากดคลิกเข้าไป คือแบบแตงโมเยอะจัดแบบเพื่อนๆใส่ไปประมาณนี้นะครับ ผมย้ายก่อน ส่วนเซตเดี๋ยวผมรีวิวที่หลังนะ เซตฟรีก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแนว MK นะครับทุกคน ตัวนี้ก็คือป้ายโปรโมชั่นนะครับ นี่นะ ดูความหนา ก็เป็นป้ายโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้ โอเค เก็บของทับ CC ทับ CC 1ผมเก็บเซตพวกนี้ด้วยกันนะครับ เอาไปแค่เซตเดียวพอ มีโอกาสเดี๋ยวผมเข้ามาเล่นใหม่นะ เอาไปเซตเดียวพอแล้วกัน สำหรับคนที่ตามมาได้รับเซต50นะครับทุกคน มาบอกในเซิร์ฟได้นะครับ โอเค spawn ก็ค่อนข้างสวยแต่ผมรีวิว spawn ให้ดูก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มายิงโชว์นะครับทุกคน ก็แค่จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าแค่รีวิวก็นานอยู่ นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์อยู่ในช่วงพัฒนานะครับ ท็อปคิว แอดนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะ แอดมินก็คือคนนี้นะครับ โอเวอร์ยังไม่มีปะเคไม่รู้เรื่อง ท็อปกระเติมเงินยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีคนเติมนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับทุกคน เอ้า บินได้เฉย ขอให้ไฟล์ผมนะครับทุกคน นี่ก็คือกิจกรรมได้ยศฟรีสะสมครบ 30 ได้ยศ VIP 3 ไปเลย ดับจากวอตแล้วแยกไออ๋อไปแลกกับแอดนะครับ อันนี้นะครับเอาไปแลกกับแอดนะ นี่ก็เปิดขายทุกๆ 15 นาที ก็เซ็ต50 แท้ ราคา 10,000 บาทนะครับสำหรับเซ็ต50 แท้ ก็จะเป็นเซตนี้เอง เดี๋ยวค่อยรีวิวเซตนะ เฮ้ย ตรงนี้อะไร นี่คือราคาเติมเงินนะครับ เติมเงิน10วอลได้ประมาณนี้ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ ตรงนี้คืออะไรอะ กฎของเซิร์ฟเวอร์ห้ามเล่นอะไรประมาณนี้นะครับห้ามเล่นใน Windows 10 นะ นี่คือ map นะครับเป็น No Drop Lego Shop นะครับ11นะ โอเคแล้วก็ฟาร์มบอสนะครับทุกคน แล้วก็ฟาร์มหาของ นี่ก็โซนทีวีลงได้เฉพาะเซตฟรีหรือ150 โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือ สร้างทีม อ๋อประมาณนี้นะครับสำหรับคำสั่งสร้าง clan นะ นี่คือเติมเงินครั้งแรก เติม50 บาทขึ้นไปไอ้30 บาทขึ้นไปได้รับเซต90ทันทีนะครับถ้าเติมเงินครั้งแรกนะ เติมเงิน10ขึ้นรับเซต50เติมเงินครั้งแรกก็ โคตรดีอ่ะ นี่คือดาบนะทุกคน กล่องละ10จำกัดวันละ5กล่องต่อวันเท่านั้น กล่องสุ่มได้ดาบ 100% เครู้เรื่องนี่ก็กล่องสุ่มได้กล่องละ1วอ อัตราการ drop 30% จำกัด50กล่องต่อวัน โอเค ส่วนเซตก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเซตให้ทุกคนดูเลยนะ อันนี้อะไร ของสำหรับโปรโมทเซิร์ฟ310ขึ้นถึงจะ รับเซตทุกเซต นี้ไป เรามารีวิวเซต50กันก่อนเลยนะครับสำหรับเซตที่จะตามมา ใส่เข้าไป เป็น MK 50นะครับนี่ No Max โอเค เราก็จะได้กล่องไอ้พวกนี้มา กล่องนี้ก็เป็นกล่องละ1วอนะทุกคนนี่ กล่องนี้ โหได้ปืนแน่นอนเลยวะ ผมได้ปืนแล้วเนี่ย เป็น S นะครับจะไม่ S บวกนะ แรงกว่าปืนอันนี้อีกเนาะ นะปืนที่สุ่มได้นะครับ สุ่มกระเป๋าดู ได้กระเป๋ามา S นะครับความถึก2ใส่เข้าไปได้รองเท้ามาอีกใส่ไป นะครับ เซต50ก็ประมาณนี้แล้วทุกคน ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นเซต เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่เป็นเซต300นะครับอันนี้เซต300นะทุกคนกดเข้าไป ก็จะเป็นเซตอย่างนี้นะครับเซต300 damage ปืน89นะครับ แล้วเราก็ได้กล่องมา15กล่อง กล่องสุ่มอย่างนี้มา15นะ ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ผมยังไม่เปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวเซตอื่นกัน อันนี้คือเซต เซต150นะทุกคนโอเค ใส่เข้าไป โอ้โหอย่างเท่ทุกคนดูปืนเขาสิ ทุกคนดูปืน150นะนี่ โอ้โหอย่างเท่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซต150นะ เราดูกันที่เซต90กันเลย เซต90เป็นปืนอย่างนี้นะ นี่นะครับเป็นเหมือนไอ้ ตุ๊กตาในนารูโตะอะไรวะลืม โนแม็กว่าทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาแม็กก่อน เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ยินเสียงปืน นะครับเป็นขวัญใจนะครับ เป็นขวัญตานี่หว่า ส่วนนี้ก็บาบาบานะครับเจอโปรอะไรก็ต่างๆ เดี๋ยวผมมาจะ รีวิวแบบปืนทุกปืนให้ดูนะครับ อันนี้เป็นปืนฟรี เริ่มจากเสียงปืน300เลย เป็นก็เสียง MK ธรรมดานะครับ โอเคครับเสียงเหมือนกันหมดนะครับทุกคน นี่นะครับเซตก็เยอะแยะ คนที่ตามมาก็จะได้รับเซต50เซตนี้ไป นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ใครที่อยากเข้าลองเข้ามาเล่นก็ลองมาได้นะ IP ด้านล่างนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายทุกคน